Okay, are you ready? While I'm in there, what we tell them on the chart, locking it just like that.
คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางการเงิน ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ
โอเคครับก็สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะวันนี้ก็อยู่กับผมเจสซี่สล็อตนะ ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยแล้วเพื่อน วันนี้ก็อยู่ในช่วงเวลาโบนัสไทม์กันอีกเช่นเคยนะ bonus time คือกลุ่มที่บอกเปอร์เซ็นต์การแตกง่ายแตกดีของแต่ละเกมนะแล้วก็มีเพื่อนๆที่คอยส่งเกมแตกกันเข้ามาหลากหลายเกมเลย ใครที่สนใจก็กลุ่มโบนัสไทม์ก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะเพื่อนย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมเลยนะ วันนี้ผมก็มาเล่นเกมกิเลนนะเพื่อนๆมันนี่มันกรหรือเปล่าไม่รู้นะแต่มันชื่อกิเลนนะเพื่อน วันนี้ผมก็เอาทุนมาแค่79 บาทเท่านั้นเองก็ขอเริ่มที่ bet หนึ่งก่อนละกันสัก10หมุนไปล้างหน้ากระดานไปก่อน ก็มีข้อแนะนำนะเพื่อนก็ ถ้าอุ๊ยเอ้า ไปต่อโอ้ยไอ้เหี้ย มาถึงก็เอาเลยเหรอโหล มาถึงก็เอาเลยเหรอโหล เฮ้ยเกินไปหรือเปล่าเกินไปหรือเปล่าล่ะโหล โอ้โหเหี้ย bet หนึ่งเข้าฟรี bet หนึ่งเข้าฟรีกูจะหลุด มาถึงก็เอาเลยโหลมา7หมุนนะ คูณที่3ไอ้เหี้ยเขาบอกว่าถ้าเกิดมาถึงแล้วมันเข้าฟรีกินฟรีสปินน่ะมันจะไม่แจกจริงหรือเปล่าไอ้เหี้ยมันจะไม่แจกจริงหรือเปล่าไอ้เหี้ยอย่าบอกนะว่ามันจริงอ่ะโหลสวยงาม1 บาทเข้ามาแล้วคูณ4คูณ7เข้าไปเอสวย ยังไงต่อเคช่องแรกหรือเปล่าเคช่องแรกหรือเปล่าโอ้โหไม่ลงว่ะเฮ้ยโอ้โห ก็มีข้อแนะนำนะเพื่อน ใครที่ปั่นอยู่ก็ อย่าเพิ่งไปแรกๆมาก็อย่าเพิ่งไปกดไอ้เทอร์โบนะเพื่อน สัก10 นาทีขึ้นไปค่อยกดเทอร์โบนะมันจะแบบว่ามันจะแตกดีเลยนะเพื่อนๆผมแนะนำให้ได้แค่นี้แหละสวยเคมาสวยยังไงต่อคูณ16เข้าไป6 บาทแล้วดอกนี้แหละ10มาหรือเปล่าโอ้โห10ไม่เข้าก่อนเพื่อนโอ้โหเฮียเหลือ2หมุนอย่าบอกนะแจกถึงไม่ถึง100แจกไม่ถึง100จริงหรือเปล่าเนี่ยโอ้โห7 บาทยังไงต่อสวยเจต่อโอ้โห10ต้องเข้าช่อง3แล้วล่ะ10ต้องเข้าช่อง3แล้วโอ้โหไม่เข้าว่ะโอ้โหเหี้ยเสียดายว่ะเพื่อน ถ้า10เข้าช่อง3นั้นเละกูบอกเลยว่าเละตามเดียวโอ้โหได้มาแค่นี้หรอ ได้มาแค่นี้หรอโหล24 บาทเองฮัลโหลไอ้เหี้ยเกินไปหรือเปล่าล่ะเฮ้ยเกินไปหรือเปล่าล่ะเฮ้ย วันนี้ไม่รู้ว่ามันจะแตกดีหรือเปล่านะ แต่ ผมก็เข้าไปดูกลุ่มโบนัสไทม์มามันก็มีการบอกเปอร์เซ็นต์การแตกง่ายแตกดีนะมันอยู่ที่ประมาณ80กว่านะ ยังไงต่อโอ้โหนี่แหละแตกนอกดีแตกในช่วยนะ จริงหรือเปล่า จริงหรือเปล่าน่าจะจริงแหละเป็นไงล่ะไหลรัวๆโอ้โหไว5ตัวยังไงเพื่อนดอกนี้10 บาทโอ้โหสวยงามคิวต่อเจต้องเข้าเลยล่ะโอ้โหเจไม่เข้าแล้วดอกนี้11 บาทเพื่อน เลยหมุนสุดท้ายยังไงโอ้โหถุงเงินมาแล้วจ้าถุงเงินมาแล้วโอ้โหเหี้ยคุณนึกว่า โอ้ยไม่เอานะจะของ ขอไม่วัดละกัน เริ่มที่ขอขึ้นเป็นเบ็ด2แล้วกันเพื่อนโอเคหรือเปล่า โอเคหรือเปล่าสวย โอ้ยสดชื่นสดชื่นจริงๆเวลาจิบน้ำเนี่ยสดชื่นจริงๆเพื่อน สวยต้องอย่างนี้แหละโอ้โหเหี้ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ก็ น้องๆหนูๆคนไหนที่มีอายุต่ำกว่า18 ปีก็ควรได้รับคำแนะนำนะแล้วก็ไม่ควร เล่นหรือทำตามไม่เด็ดขาดควรปั่นจักรยานในการรับชมนั้นนอนแล้วก็ดูเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้นนะ ไม่แนะนำให้เล่นแต่ว่าใครที่ไม่มีปัญหาทางการเงินก็ แนะนำให้มาทางนี้เลย ทางนี้ได้เลยเพื่อนลิงก์ใต้คลิปเลยเพื่อนลิงก์ใต้คลิปเลยกลุ่มคุณธรรมอ่ะมีการบอกเปอร์เซ็นต์การแต่งง่ายแต่ดีนะ ดีจริงๆดีจริงๆนะตอนนี้10 บาทสวยงามเอ้ยไม่ใช่10ดิเอ้ยไม่ใช่10 บาทดิ10เลข10อ่ะโอ้โหสับสนไปหมดแล้วตอนนี้เหี้ย ก็เลิกมาผมก็ง่วงนอนแล้วทำไงได้เพื่อนมันก็สมองเบลอนะดอกนี้แหละวาย3 4ตัวโอ้โห18 บาทยังไงต่อ10มาแถวแรก ดอกนี้59โอ้ยอีก โอ้ยวายไม่ติดไอ้เหี้ยเสียดายเหมือนเพื่อนนะโหล ดอกนี้ได้มา83 บาทว่ะเฮ้ย ก็ได้ว่ะก็ได้ว่ะ ก็เอากำไรเอาทุนมาแค่นิดหน่อยเองอ่ะก็ได้อยู่อ่ะตอนนี้ขึ้นมา100 กว่าบาทแล้ว คอยสัก30หมุนไปเพื่อน30หมุนไป เอาทุนมาแค่79 บาทเท่านั้นเองนะเพื่อน มาต่อหรือเปล่า โอ้โห10ต่อสวยงามยังไงต่อละคิวดอกนี้แหละ ดอกนี้ละคิวสู้โอ้โห มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า ถ้าเกิดวันนี้กำไรดีก็ผมก็จะซื้อฟรีสปินให้ดูนะทุกคน ไม่รู้ว่ามันจะแตกดีหรือเปล่า แตกดีก็ดีเลย แตกดีก็ดีไปโอเคหรือเปล่า โอเคหรือเปล่าเราดอกนี้2 บาทยังไงต่อ ขอกดดีไหมอ่ะไม่เอาดีกว่าเอ้ยมันยังไม่ถึงเวลาเพื่อนมันยังไม่ถึงเวลาที่เราต้องกดเทอร์โบนะ มันต้องประมาณสัก10 นาทีขึ้นไปถึงจะกดได้แต่ตอนนี้มันก็ไหลดีอย่างนี้นี่เองไอ้เหี้ย ดอกนี้ได้มา44 บาทว่ะเฮ้ยเหี้ยเกินปุยมวย โอ้โหเหี้ยใบครับ โอ้สองมี สวยโอ้โหดอกนี้22 บาทน่าจะมีตัวคูณนะเพื่อนถ้ามีตัวคูณนะดีเลยดอกนี้จะบอกโอ้เต็มกระดานไอ้เหี้ยเต็มกระดานไปเลย12 บาทยังไงตอนเราบอกอย่างนี้เฮ้ยเต็มกระดานเลยเมื่อกี้เพื่อนช็อตเมื่อกี้สวยจริงไอ้เหี้ย91 บาทว่ะเฮ้ย ก็ใครที่ชมคลิปผมอยู่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยล่ะ ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะเพื่อน โอ้โห กำไรมา279เอ้ย70 บาทแล้วผมเอากำไรมาแค่79 บาทนะเอ้ยเอาทุนมาแค่79โอ้ยลนไปไหนเนี่ยลนลวนไปหมดละตอนเนี้ยอ๋อลนลวนไปหมดละมาหน่อยอยู่วะ มาหน่อยดิวะฮัลโหล10โอ้โหคิวมาคิวต้องเข้าไว้ละดอกนี้แหละสวย1 บาทก็ได้ Y ต่อ A สวยโอ้โหดอกนี้16 บาทไอ้เหี้ยสุดเต็งกระดิ่งอุ้ยเต็มหน้าจออีกแล้วเพื่อนเหี้ย เกินไปอุ้ยเต็มหน้าจออีกแล้ว โอ้โห โอ้โหไหลดีเกินไหลดีเกินไปดอกนี้ได้มาเท่าไหร่209 บาทละโอ้โหเกินไปบอย โอ้โหถุงเงินไม่เข้าละเฮ้ยมา หน่อยดิวะ เหลือ มาหน่อยดิวะสวยงามเคต่อหรือเปล่าโอ้โหอุ้ยโอ้โหสวยงามสวยงามอุ้ยจะเข้าหรือเปล่า จะเข้าหรือเปล่าอุ้ยปุ๊บโอ้โหเหี้ย ได้มา10 บาท ยังไงเลยดอกนี้โอ้โหเต็มหน้ากระดานโอ้โหสวยจริงๆช็อตเมื่อกี้สวยจริงๆได้ 2-3 ช็อตเลยสวยจริงสวยมากสวยปังปานิเย่เลย โอ้ย โอ้โหไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย มาหน่อยดิโอ้โหผมขอขึ้น bet เลยละกันเพื่อนๆมาขออยู่ที่ bet 8นะกำไรตอนนี้มา400กว่าบาทเลยขอกดเองก่อนแล้วกันขอกดเองสัก10-20 ไม้ก่อน มาหน่อยอยู่ฮัลโหล ฮัลโหลโอ้โหสวยเคต่อยังไง ดอกนี้ละสวยไอ้ผักเขามันเป็นผักหรือเปล่าทุกคนผมไม่รู้นะ สวยคิวต่อยังไงลองนี้สิวาย4ตัวโอ้โห144 บาท ยังไงล่ะโอ้โห สเก็ตตัวหรือเปล่าใช่หรือเปล่าออกมาตั้ง4อันเพื่อนๆอันนี้มันคืออะไรอะผักหรือเปล่าอะ ใช่หรือเปล่าเพื่อนขอดูก่อนนะ น่าใช่ผักเหรอมั้ง ผักแหละผมก็ขอเรียกผักแล้วกัน โอ้กูซื้อไปกูหมดแน่กูบอกเลยกูหมดแน่นอนนะโหล กูซื้อไปกูหมดแน่ ก็เพื่อนๆคนไหนที่อยากให้ผมเล่นเกมอะไรทุนเท่าไหร่ก็ขอเข้ามาได้เด้อเดี๋ยวผมจะทำตามให้นะ ขอสัก30หมุนไปก่อน เทอร์โบด้วยนะเพื่อนเทอร์โบด้วยนะ ขอเทอร์โบด้วยละกัน ขอเทอร์โบด้วยละกันมา ขอหน่อยดีวะ มาหน่อยดีวะมาหน่อยดีวะมาหน่อยดีวะมาหน่อยอัลโหล3 บาทแล้วยังไงต่อสวยงามคิวต่อสวยงามดอกนี้ละ40 บาทโอ้โหน่าจะมีตัวคุณโอ้โหเต็มหน้าจอกระดานโอ้โหเฮี้ยเกินไปหรือเปล่าล่ะโอ้ยดอกนี้ได้มาเท่าไหร่อีกแล้ว โอ้โห196 บาทเพื่อนกำไรตอนนี้มา800แล้วนะสวยงามไปอ่ะสวยงามไหมล่ะเพื่อน โอ้โหเฮีย ก็อยากให้เพื่อนๆกดไลค์กด subscribe ผมแล้วกัน ก็อยากให้กดไลค์กด subscribe อ่ะนะผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปโอ้ยดอกนี้แหละ214 บาทละหุ้ย สุดติงกระดิ่งแมวไปแล้วโอ้262 บาทเพื่อน มาหน่อยดิมา14หมุนว่าเฮ้ยมา มามามาโอ้โห มาหน่อยดิวะ มาหน่อยดิวะโหลสวย14 บาทยังไงเราตอนนี้17 บาทโอ้โหเต็มหน้ากระดานว่ะเฮ้ย แตกดีเกิน แตกดีเกินไปหรือเปล่าเพื่อน แตกดีเกินไปหรือเปล่าเราตอนนี้156ไปเลยโอ้โห 1,400ไอ้เหี้ย 1,400เพื่อนฮัลโหล 1,600โอ้โห1,600 บาทโอ้โห ไอ้เหี้ยสุดท้ายท้ายสุดยังไง มา กูขอเลยแล้วกัน จะแจกก็แจกในเหี้ยอย่าเกลือแล้วกัน600 บาทเลยนะฮัลโหล600 บาทเลยนะฮัลโหลโอ้โหหมุน7 ทีว่ะเฮ้ยคูณที่3เลยเพื่อน สวย กิเลนนี่มันมีดีไหมเพื่อนแบบว่ามันจะเป็นอย่างนั้นอะ จริงปะ จริงอ่ะเปล่าจริงอ่ะเปล่าฮัลโหล สวยเจมาโอ้โห3 บาทก็เอายังไงต่อแล้วตอนนี้68 บาทสวยอุ้ย274เฮ้ย75โอ้โห278เพื่อนได้อยู่คูณที่7นะคูณที่7ละโอ้โหเฮีย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกินไปหรือเปล่าเกินไปหรือเปล่าเหลือ2หมุนแล้วเหลือ2ไม้แล้วยังไงต่อคูณ10เข้ามาแล้ว40 บาทแล้วตอนนี้โอ้โหไว2 4 3ตัว80โอ้ย109 บาทเฮ้ย10โอ้โห 160 บาทเพื่อนโอ้โหอย่าเค็มละกันอย่าเค็มละกันดอกสุดท้ายละเอ้ยกูขอทุนคืนก็ได้ฮัลโหล โอ้โหเฮียไม่น่าห้าวซื้อว่ะเพื่อน ไม่น่าห้าวซื้อเลยฮัลโหล439โอ้โหขาดทุนว่ะทุกคนขาดทุน200นะขอขึ้น ไอ้เหี้ย คือแบบว่า แตกนอก 94% น่ะ แต่แตกในนี่ 6% นะโอ้โหนี่เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะดอกนี้โอ้โห2,100เลิกทุกคนเลิกเลยดอกนี้เลิกเลยเลิกเลย เลิกไหมล่ะเพื่อนเลิกไหมเลิกหรือเปล่าอ่ะ โอ้โห ก็ใครที่สนใจเข้ากลุ่มนะทามก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะเพื่อนย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมเลยนะมีอยู่ลิงก์เดียวเท่านั้นนะถ้าใครหลงไปเชื่อลิงก์อื่นก็ถ้าโดนอะไรขึ้นมาก็ขอไม่รับผิดชอบทุกประการใดเด้อ ดอกนี้ 1,300เข้ามาแล้ว 1,400แล้ว 1,500แล้ว 1,600แล้ว 1,700 1,800แล้วโอ้ 2,300เฮ้ย ไอ้เหี้ย เอาทุนมาแค่79 บาทนะเพื่อน โอ้วันนี้แตกดีจริงๆเปอร์เซ็นต์การแตกของมันเนี่ยเกือบ 100% นะเพื่อน มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย โอ้โหมาหน่อย10 บาทแล้ว10 บาทแล้วตอนนี้25 บาทยังไงต่อละโอ้โห ผมขอกดเศษให้หมดก่อนแล้วกัน กดเศษผมขอจบคลิปนะเพื่อนๆผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยล่ะเพื่อนผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปดอกสุดท้ายยังไง80 บาทฮึบ โอ้โหเหี้ย เงียบเก็บเลย ผมก็ขอจบคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้ละเพื่อนๆก็ใครที่ดูคลิปผมจบแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะเพื่อนจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปละ ก็ อยากจะบอกว่าใครที่สนใจเข้ากลุ่มนะทามก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะเพื่อนย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมนะ ใครที่มีปัญหาทางการเงินก็แนะนำมาเลยทางนี้นะน้องๆใต้คอมเมนต์ได้เลย ก็ขอตัวไปก่อนละกันบวกมา 4,800 เอ้ย 4,600 นะ เอาทุนมาแค่79 บาทละไปละ ไปแล้วทุกคนบ๊ายบายเหรอ